คนบางคนเนี่ยครับยิ่งคบยิ่งพาชีวิตเราไปทางที่แย่ลง แต่คนบางคนเนี่ยครับยิ่งคบยิ่งพาชีวิตเราไปทางที่มันดีมากขึ้นทำไมการเลือกคบคนเนี่ยถึงส่งผลต่อชีวิตของเรามากขนาดนี้ แน่นอนครับเพราะว่าคนเราเนี่ยมักจะแปรเปลี่ยนตามสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ด้วย ตอนเด็กๆเราอยู่กับพ่อแม่บ่อยเราก็จะติดนิสัยบางอย่างของเขามาใช้ ตอนโตมาเราอยู่กับเพื่อนบ่อยแล้วก็ติดนิสัยบางอย่างของเขามาใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพแวดล้อมถือว่าเป็นสิ่งสำคัญต่อการพัฒนาในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นการเลือกคบคนถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมจะบอกครับว่าเราต้องเลือกคบคนแบบไหน ถึงจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้น คนเหล่านี้ต้องมีคุณสมบัติแบบไหนบ้าง มาเริ่มเลยครับข้อที่หนึ่งครับก็คือคนที่มองโลกในแง่บวกครับคุณลองนึกดูครับว่าในช่วงเวลาที่คุณเนี่ยอาจจะกำลังสับสนเครียด หรือว่ามองอะไรที่ไม่เฉียบขาดได้เหมือนปกติ แน่นอนครับว่าการตัดสินใจของคุณมันต้องส่งผลให้มันเกิดผลลัพธ์บางอย่างที่มันอาจจะไม่ดีได้ ถ้าหากว่าการตัดสินใจของคุณมันผิดเพี้ยนในบางช่วงเวลาที่อารมณ์ของคุณมันขึ้นลง แต่ถ้าหากว่าคุณมีคนที่มองโลกในแง่บวก เขาสามารถทำให้เรื่องที่คุณมองในแง่ลบเนี่ยมองเห็นมุมบวกๆในเรื่องนั้นได้ แล้วเขาจะคอยเติมมุมเหล่านี้ให้คุณได้เห็นในเวลาที่คุณอาจจะโดนใครทำร้ายมา โดนใครพูดไม่ดีมา หรือว่ากำลังจะตัดสินใจทำธุรกิจใหม่ๆ งานใหญ่ๆ ที่สำคัญต่อชีวิตคุณ ต่อมาข้อที่สองครับคือคนที่สนับสนุนเราคนที่สนับสนุนเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเห็นด้วยกับเราทุกอย่างนะ มันมีหลายๆอย่างที่เขาอาจจะไม่ได้เห็นด้วยก็ได้ แต่เขายังคง support เราเพราะเขารู้ว่ามันคือสิ่งที่เราเลือกแล้ว และต่อให้เขาไม่เห็นด้วย คนเหล่านี้ก็มักจะคอยทำให้คุณเนี่ยสานฝันคุณได้สำเร็จ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นในสิ่งที่ไม่ตรงกับความคิดเห็นของเขาก็ตาม แต่พอเขารู้ว่าการทำแบบนี้มันทำให้แผนคุณมีโอกาสสำเร็จมากขึ้น และทำให้คุณมีความมั่นใจในการเดินไปข้างหน้ามากขึ้น คนเหล่านี้เขาก็จะไม่ขัดแข้งขัดขาคุณ แต่คอยผลักดันคุณให้ไปข้างหน้าถ้ามีคนเหล่านี้อยู่ในชีวิตคุณเนี่ยคุณต้องรักษาเขาไว้ให้ดีนะ ต่อมาข้อที่สามครับคือคนที่รักการพัฒนาตัวเอง คนที่พาชีวิตเราดิ่งลงเหวเนี่ยวันวันหนึ่งก็จะไม่ทำอะไร คอยแต่จะพาเราไปไร้สาระทำอะไรที่ชีวิตเรามันไม่เติบโตไปข้างหน้า ไม่เดินไปข้างหน้า แต่คนที่พัฒนาตัวเองเนี่ยเขามักจะอยากให้ตัวเองดีขึ้น เช่นอ่านหนังสือ เข้าคอร์สเรียน ฝึก skill การขายให้เก่งมากขึ้น นู่นนี่นั่น หา connection ใหม่ๆ แล้วเราอยู่กับคนแบบเนี้ยเขาก็จะคอยแนะนำเราว่าหนังสือเล่มนี้ดีนะ คอร์สนี้ดีนะ ลงทุนนี้น่าสนใจนะ connection นี้ดีนะ เดี๋ยวพามารู้จัก อะไรแบบเนี้ย คนเหล่านี้จะพาไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ถึงทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นไง ถ้าหากว่าเราคบคนแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าในชีวิตคุณมีคนแบบนี้อยู่รอบตัวคุณ รักษาให้ดี เพราะคนเหล่านี้จะพาชีวิตของคุณไปให้ไกลมากขึ้น ต่อมาข้อที่สี่ครับ คือคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เวลาที่คุณเศร้าก็จะมีคนเนี้ยที่คอย support คุณให้กำลังใจคุณ หรือนั่งฟังคุณระบายนู่นนี่นั่น หรือเวลาที่คุณทำธุรกิจใหม่ๆ คนคนนี้ก็จะคอยมาอุดหนุนคุณ คอยชวนเพื่อนมาซื้อของคุณ เวลาไปไหนมาไหนคนคนนี้ก็จะคอยมีของมาฝากคุณตลอด เอาง่ายๆว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้คือความสัมพันธ์ที่แข่งกันให้ไม่ได้แข่งกันรับสิ่งนี้เขาเรียกว่าการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มันจะเป็นความรู้สึกที่รู้สึกดีที่มีกันและกัน ที่เราเป็นเพื่อนที่เหมือนเป็นทีมเดียวกัน ที่คอย support กัน ไม่เอาเปรียบกัน งั้นถ้าหากว่าคุณมีคนแบบนี้อยู่ใกล้ตัวคุณ รักษาเขาไว้ให้ดี ต่อมาข้อที่ห้าครับ คือความจริงใจครับ ความจริงใจมันส่งผลให้เราดีขึ้นยังไงหรอ คือคนเราเนี่ยไม่มีใคร perfect หรอก เรามักจะมีข้อดีข้อเสียเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทั่วไป ทุกคนมีแบบนี้หมด แต่คนเหล่านี้ที่เขามีความจริงใจต่อคุณเนี่ยเขาจะเป็นคนที่กล้าเตือนคุณคอยบอกว่าสิ่งเหล่านี้ที่คุณทำมันไม่ใช่เรื่องแย่หรอก แต่ว่าถ้าหากว่าคุณปรับตรงนี้ได้คุณจะดูแบบน่ารักขึ้น จะมีคนที่เขารู้สึกแบบสบายใจเวลาอยู่ใกล้คุณมากขึ้น ถ้าหากว่าคุณปรับตรงนี้ได้ และคนเหล่านี้เขาจะมีความจริงใจที่คอยเตือนคุณ โดยที่การเตือนเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ส่งผลประโยชน์อะไรต่อตัวเขาเลย แต่มันทำให้ชีวิตคุณเนี่ยดีขึ้น เพราะบางทีคนเราไม่เห็นตัวเองหรอกว่าเรามีข้อเสียอะไร และบางทีคนอื่นอาจจะไม่กล้าพูดกับเราด้วยซ้ำเพราะว่าไม่สนิทกับเรากลัวว่าเราจะโกรธเขา แต่คนคนนี้ยอมให้เราโกรธเขา ดีกว่าปล่อยให้เราเป็นแบบนี้ และให้คนอื่นมาเกลียดเรา ถ้าหากว่าคุณมีคนแบบนี้อยู่ใกล้ตัว รักษาเขาไว้ดี เพราะว่าเขาคือคนที่จริงใจกับคุณคนหนึ่งในชีวิตคุณเลย และเนี่ยครับก็คือ ห้า ข้อที่ถ้าหากว่าคุณมีคนแบบนี้อยู่ใกล้ตัวเนี่ย คนคนนี้จะพาชีวิตคุณไปทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ข้อที่หนึ่งก็คือคนที่มองโลกในแง่บวก ข้อที่สองก็คือคนที่คอยสนับสนุนเรา support เรา ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่เห็นด้วยก็ตาม ส่วนข้อที่สามครับคือรักการพัฒนาตัวเอง และก็พาเราเนี่ยไปพัฒนาด้วย ข้อที่สี่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พร้อมรับฟังไม่ตัดสินเรา และข้อที่ห้าคือคนที่มีความจริงใจ คอยเตือนเราอย่างตรงไปตรงมา และไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรจากเราใครมีเพื่อนที่มีคุณสมบัติที่ตรงตาม ห้า ข้อนี้ลองแท็กเข้ามาดูหน่อย ผมเชื่อว่าเขาต้องดีใจที่คุณนึกถึงเขา หากว่าใครสนใจปรึกษาปัญหาเรื่องความรัก หรือว่าสนใจลงคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องการสร้างเสน่ห์ เรื่องการ move on คุณสามารถแอดมาที่ ไลน์ แอด Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ